เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม CommonBaby CH อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นี่เอาละครับมื้อนี้เรื่องงามยามดีหลังจากบ่ได้เล่นเป็นเวลา88ล้านปี <laughs> บ่ได้เล่นโดนหลายลืมข้าวแล้วเล่นจังไดเกมนี้5ขวดากเล่นแต้มดาวเอ้ามาครับผมวันนี้เรามาลุยกันใน Free Fire โหมด rank 4-4ครับผมจังหวะนี้มึงสิไปไหนมึงสิไปไหนล่ะอุ้ยมึงเอาบ่ล่ะเอาบ่ล่ะฮือโอ้โหปาดไปปาดไปโมกูดาวแล้วจังหวะนี้โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตชุบเพื่อนก่อนโอ้มันเลียนไปเลียนมาเฮ้ยยังไงยังไงยังไงเอาบ่อันนี้ อันนี้มันไปใส่ว่าเอ้ยซ้ายก็มีว่ะซ้ายขวาหน้าหลังหมดเลยเฮ้ยมึงยืนให้ยังเอาเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมดาวหนึ่งอ้อบางอันนี้ร้อยเอามาเถอะแม่มาเถอะแม่ดูเลือดดูเลือดดูเลือดโอ้ยเจ้าเจ้าเอ้ยก็มาดิก็มาดิครับเรียบร้อยดาวสอง ดาวสองจังหวะนี้อ๋อตัวนี้มาอุ้ยอยากตายบอกอุ้ยเข้าหัวไปแล้วแต่ไม่ตายครับโอ้ยตัวนี้เป็นตะเปิดเรียบร้อยดาวสามจังหวะนี้ก็เปิดไปเปิดไปเออเรียบร้อยเพื่อนเอาไปกินจ้อยห้าขวดาก โอ้โห จบไปแล้วหนึ่งเกมว่ะเฮ้ย มันก็นัวอยู่เด้หลังจากไม่ได้เล่นนานนะผม เราก็ต้องมาทบทวนความหลังหน่อยนะครับผม กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมนี่คิดฮอดสบู่ทุกคนเนอะ อยากทำคลิปอยู่แต่ไม่ว่างเลยว่าซานหาขัวดัง <laughs> เอาละครับมา ไปลุยกันในเกมที่2กันดีกว่าครับผมมาเกมนี้มากับMP40 นะฮะแล้วก็ หมวก2นี่ไปเฮา มันอยู่ไสล่ะมันอยู่ไส ออกมาเดี๋ยวนี้โอ้ยนั่นเองมันอยู่หันอันนี้ ออกมาแล้ววะล่ะโอ้ยเพื่อนไปแล้วว่ะเพื่อนวิ่งเข้าแล้วบอกยังไงฉลามโอ้โหเรียบร้อยฉลามโดนดูดเลือดครับผมจังหวะนี้ยังไงฉลามถือปาดเรียบร้อยฉลามกูดาว เราก็เทรดมาได้ครับผมขอยัดซ้ำก่อนเลยจังหวะนี้ เปิดเงาไอ้พานี่มึงมายังล่ะมึงเอาเปล่าอุ้ยใจเย็นใจเย็นหมอใจเย็นเอาดึงเชิงดึงเชิงก่อนดึงเชิงก่อนเอาดึงเชิงก่อนดึงเชิงก่อนมันเป็นจังไดล่ะหือเรียบร้อยผมดาวสอง ช่วยเพื่อนครับผมเฮ้ยเอาเว้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วท่านผู้ชมมันไปแซวเว้ยมันไปนู่นว่ะท่านผู้ชมตามมันไปตามมันไปไหนแล้วอุ้ยเปิดจุดแล้วเปิดจุดแล้วน้ำดากมันไปน้ำก้นไปจังหวะนี้มันจะวิ่งไปไหนล่ะครับเรียบร้อยดาวครับผมจังหวะนี้อู้ยังไงอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนขอได้ไหมตัวนี้ขอได้ไหมตัวนี้ 4-1 พึ่งได้ 4-1 ใจดีเรียบร้อยเอสโอ้โหจัดไป4ตัวเลยว่ะเฮ้ย มันก็นัวโพดโหดโพดโพดโมกแตงว่าซ่านหาขวดดัก เฮ้ยมันยังไม่แรงสูงเฉยๆหรอกนี่ อะไรครับมา จบไปแล้ว2เกมนะผมนี่เกมนี้เกมที่3นะผมได้ลูกซองอะไรมาก็ไม่รู้นี่ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสกาอะไรกันนะครับผมนะฮะ มา จังหวะนี้ ไปหาลุยกันดีกว่าครับท่านผู้ชมนี่ไปอาจารย์เอ๋ นี่มีคนอยู่แบบนี้ ไม่มีคนไปซ้ายเลยว่ะเพื่อนเรามีแต่คนมาขวาว่ะเฮ้ยอุ้ย มันยิงอยู่ไหนอ่ะโอ้ชั้นลอยว่ะเฮ้ย มันอยู่ถึงชั้นลอยแล้วเพื่อนอยู่ไหนโอ้โห บัก <laughs> บ่มีไผเบิ่งทางซ้ายเลยนี่หันแล่นมาเฮ็ดจังไดนี่โอ้ตายฟรีเบิดเลยนี่ถือยิงหลังครับผมจังหวะนี้ไงเพื่อนวิ่งเข้าเฮ้ยโอ้โหหมู่คือโหดแต่ว่า วิ่งเข้าแบบไม่สนใจใครเลยว่ะท่านผู้ชมโอ้โห ผมก็จะอ้อมมาสักหน่อยอุ้ยเพื่อนเรายิงดาวหนึ่งว่ะเฮ้ยต้องตามแล้วอุ้ยเพื่อนเราดาวไปเหมือนกันนะผมแต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็จะดาวเหมือนกันนะผมยังไง เอายังไงฮะกายแสนดีโอ้โหฉลามน้อยฉลามน้อยเจ้าเบ้าออกมาทำไมวันนี้นานไปแล้วครับผมฉลามโอ้ยเรียบร้อยหัวหลุดครับผมบักฉลาม ปาดเข้าไปแต่ไม่ตายครับผมจังหวะนี้ยังไงฮะโอ้โหมันมีตัวอยู่หลังกล่องไม้หลังกล่องไม้เอาระเบิดไปแดกโอ้ยมันแล่นหนีห้าขวดดักอุ้ยมุนซุบหมูแล้ว4-1 5 ขวดแม่นมันซุบหมูแล้วโอ้ยเพื่อนกูก็ดาวแล้วจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้อ้อมมาข้างหลังก็เอ๊ะพันนี่มาอย่างละเรียบร้อยหัวหลุดกระบาลโยตามขีดก่อนจังหวะนี้แล้วยังไงอุ้ยมาแล้วมาโอ้โหมันโถมมาแล้วมันโถมมาแล้วโอ้ใจเย็นเพื่อนแปลงร่างมาดูเลือดว่ากูก็มีคือการดูเลือดนะเอามาทำไมอาจารย์ประจอดมึงกันเมื่อไหนล่ะเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้ยังไงเหลือ2ตัวเหลือ2ตัวโอ้ใจเอ๋ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหมออุ้ยดาวอีกหนึ่งครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงอ๋อบักคันนี่สไนเอามึงสไนมึงสไนบ่เรียบร้อยไปหวัน มึงอย่าจื้อไปหวันสันดาวดึงกันเลยทีเดียวเชียวมึงอย่า เอาละครับ สวยงามพระรามแปดนี่ ได้กัน สวยงาม มา เกมสุดท้ายหรือเปล่านะครับนี่ 3-0 มา 3-0 มาเอามันก็พอได้อยู่ไหน มันก็พอได้อยู่นี่ครับผมนี่ เอาใส่ของซื้อของซื้อเกาะซื้อหมวกซื้ออะไรก็ซื้อไปครับผมจังหวะนี้ยังไงฮะมันออกไปทางไหนครับผมอุ้ยนั่นไม่พูดแล้วอุ้ย ไปเฮ้า ตามเพื่อนไปดีกว่าครับผมเพราะว่า เราแบบว่า ต้องเป็นผู้ตามที่ดีนะครับผมนี่ อันนี้เพื่อนผมไปแล้วกายแสนดีตัวแท่งตัวแท่งนำไปตา เฮ้ยมีอะไรล่ะเฮ้ย ไปแล้วผมโอ้โหเพื่อนกูแม่โคตรห้าวบ่ย่านไผเลยตัวนี้โอ้โหไปแล้วอุ้ยมีเสียงตีนตอกแตกเรียบร้อยหัวหลุดอีกแล้วห้าขวดดักโอ้โหตายจ้อย ยังไงจังหวะนี้เพื่อนเราวิ่งอ้อมเข้าไปอ้อมเข้าไปแบบนี้ผมก็ต้องอ้อมไปเหมือนกันนะครับจังหวะนี้เอา โมยิ่งดาวเฮ้ย เพื่อนยิงดาวไปแล้วจังหวะนี้อุ้ยเพื่อนกูโดนอะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนนะฮะใจเย็นใจเย็นๆคือน้ำต้มไก่นี่มันอยู่แถวอุ้ยเพื่อนจุกอยู่วะเฮ้ยเราต้องไปช่วยเพื่อนนะครับผมจังหวะนี้มาเลยจ้าแน่อยู่ไหนเลยจ้าโอ้ยนั่นเนี่ยมึงยืนให้ยังเรียบร้อยหัวหลุดครับผมจังหวะนี้เอาไงโอ้ยตัวนั้นมันหลบอยู่หลังกล้องอีกแล้ว ซ้ำทิ้งก่อนเลยเอ้าโมหัวดาวอีกแล้ว5 ขวบเพิ่งชุบมาเมื่อกี้ดาวอีกแล้วจังหวะนี้โอ้ยจ้าเอ้ยยังไงฮะเอาบ่ร่างหือเอากับพี่บ่ามึงยังไงอ่ะโอ้โหเรียบร้อย มีซ้ายขวาเลยว่ะโอ้โห ทำโนมีตัวขวานี่กูแลนใส่เลยได้บักหลังกล้องเนี่ย เจอกูคักๆละมึงออกมามึงออกมาอย่างหลาม หรือเจ้าสิเอาหรือเจ้าสิเอาโอ้โหมันปักไอวอลมาแล้วโอ้ยซ้ายขวาเลยว่ะท่านผู้ชมอ๋อมึงเอาไหนละมาทำไมโอ้โหยังไงโอ้โหมันดึงหัวไม่ขึ้นมาเมื่อกี้จังหวะนี้ยังไงโอ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้ยเดี๋ยวเราติดไอ้วอโอ้ตายกูตาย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 กูตายโอ้โหเรียบร้อยหัว <laughs> ขวมึงเอ้ยดึงหัวมาขึ้นตายเลยกู โอ้โห พูดพูพูดพูบุกมูบักแตงเลยครับผม เอาละ มา จัดไปจัดไป จัดไปจัดไป เอ้ย มันแบบว่า
ไปตรงนั้น
บ่ไหวอีหลีว่ะ โดนยิงหน้าหลังเนี่ยผมนี่ห้าขวดอะ อ่ะ ไปลุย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 กันดีกว่านี่แน่แล่นกุลุนกุลุนไปเฮ้าจังหวะนี้ มันอยู่ไหน 3-1แล้วว่ะของกูหายเบิดเลยของมาหลายๆเมื่อกี้เฮ้ยมึงแล่นมายังอะไรเอาจังไหนระเบิดโอ้โหใจเย็นเพื่อนมาทำไมโอ้โหมันเจ็บกว่าเรานะมันเจ็บกว่าเรานะเราต้องเปิดมันโอ้โหเรียบร้อยมัน ปากไอ้บอยปากกันนี่มาแล้วโอ้โหถึงแปลงร่างห้าขวดากูแปลงร่างไม่ได้ใจเย็นเพื่อนยังไงมารอบหลังก็ได้มารอบหลังก็ได้เนี่ยบ่ได้ย่านนี่แหละโอ้โหเรียบร้อยเกือบตายเลยเหลือ3 5ขวดาโอ้โหขออนุญาตเก็บของก่อนเลยจังหวะนี้เก็บของเราไปแล้วจ้าหาพันยาก่อนใจเย็นโอ้โหเพื่อนกูดาวอีกแล้วเหลือ2ตัว ยังไงจังหวะนี้อุ้ยเพื่อนยิงดาวหนึ่งอุ้ยตัวนี้มันอยู่นี่อ้าวยังไงฮะยังไงฮะแปลงร่างอัดหน้าเลยแปลงร่างอัดหน้าเลยจังหวะนี้โอ้โหตายปะโอ้โหบ่ตายปะ บ่ตายก็บ่เป็นหยัง เจาะอย่างเดียวผมเจาะเลยเดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนก่อนเปลี่ยนกระสุนแล้วจังหวะนี้เจาะไปโอ้โหเปิด เปลี่ยนปืนออกมาอยู่ท่านมูมัวไปกินจ้อยห้าขวบ โอ้โห ไม่ทันเพื่อนเลยบ่ได้คิวจ้อย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ ก็พอได้หน่วยนะ9 นาทีกว่านี่ครับผมนี่จัดไป13ตัวนะครับผม ก็เลยบอกไปว่าอันนี้มันเป็นน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มยังไม่ทันกดแรง ห้าหัวลืมข้าวเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าแชร์ถุยใครชอบถุย <laughs> ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับผมนี่ถ้าชอบมากๆก็กดแชร์ด้วยเอาละครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ นั่นแหละคิดฮอดคือเก่านั่นแหละครับน่ามีอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างเด้อสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนและกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย